มาโกมุตทีคธนานนท์ เมื่อกี้เนี่ยกูชี้หน้าเมียกูแล้วเนี่ย มา เอาไหม เอาไหมคนไทยเอาไหม อย่ามั่วนะเจ้าอย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ ไหนเอาคนไทยอยู่ซิ ไหนเอา คนไทยไหนที่เอา ไหนที่เอาแบบนี้ กูว่างเนี่ย คนไทยไหนที่เอา แล้วกูก็สูบยาเซ่ เอาไล่พี่น้องในบ้านเฮาออกมาให้หมด นั่นละเข้าใจไหมแล้วเฟซบุ๊กตัวนี้ออกมา ยูนิเวอร์ นั่นละออกมา ออกมาเลยอ่าละผู้เล่นผู้นำหมู่แค่นั้นละ เอาวะพอดพัด เอาสักบ่ สักดี เอาวะได้กล้อง ของปลอมนี่ ได้กล้อง ออกไปกูบอกแล้วแล้วเนี่ยที่ว่ากูผูกคอ อยากล่องปะ ได้กล้อง ฮะ เหยียบนาเลยล่ะ เอาวะ ได้อยากล่อง ได้อยากล่องคนไทย ฮะ ได้อยากล่องเบิ้ง อยู่ในผืนแผ่นดินประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลกออกมา ได้อยากล่องกับกู ฮะกูซี่หาของเนี่ยบอกได้อยากล่องกับกู บอกได้อยากล่อง อย่านะ เอาทหารรับจ้างออกมา จ่ายเงินเดือนทหารรับจ้าง แล้วก็ของคนไทยด้วยวันนี้แค่นั้น